สวัสดีครับ ตอนนี้ผม BJ ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ที่เชียงใหม่ อันนี้ก็ให้ดู กุหลาบนะครับ ชื่อว่า Pink Summer Snow ตัดแต่งกิ่งไว้ตั้งแต่ปีใหม่อะครับ ตอนนี้ก็ เดือนกุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้น้อง สวยมากเลย สายพันธุ์นี้ดกจริงๆครับ สำหรับตรงนี้ก็ชื่อ Boulder Perfume นะครับ สีออกชมพู แต่ว่ารู้สึกว่ากลีบดอกจะไม่ค่อยทนแดดเท่าไหร่ แต่ความดกนี่ใช้ได้เลยครับ บานมาหลายวันแล้วครับ เราปลูก สลับกันกับต้นบูซาเวียไจแอนท์นะครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็น Pink Summer Snow เหมือนกันนะครับ แต่รู้สึกว่าตรงนี้จะออกสีชมพูเยอะกว่า เอ๊ะ หรือว่ามันคนละพันธุ์กันแน่